สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 14 กันยายนแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้องต้นข้าวน่ะมีงานร้องเพลงอยู่ 2 ที่ นะครับช่วงเที่ยงเนี่ยไปร้องที่วัดสารแดงนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้องต้นข้าวเหลืองานช่วงเย็นนะครับอีกหนึ่งงาน นะครับที่จังหวัดราชบุรี โอเคครับคลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับ คิวงานน้องนะครับ ครับ ก็ช่วงเย็นนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับก็คือ 6 โมงเย็นนะครับ น้องต้นข้าวนะครับมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ ลานตลาดเปิดท้ายจ่าแดง วงเวียนโพหัก อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี นะครับทุกคน ลานตลาดเปิดท้ายจ่าแดงเหรอ นะครับ มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะแล้วพบกัน FC พ่อพ่อแม่แม่รัก FC พ่อพ่อแม่แม่ ที่รักของหนูนะครับผม เดี๋ยวผมขอลองดูนะครับ ลานตลาดเปิดท้าย เดี๋ยวดูใน GPS ให้นะว่าหน้าตาเป็นยังไง ลานตลาดเปิดท้าย ก็เป็นตลาดนัดใช่ไหมทุกคนใช่ไหมครับเหมือนเจเจอย่างนี้ไหม เหมือนถนนคนเดินไหมครับลานตลาดนัด เปิดท้าย โพหักหรือเปล่าต้องพิมพ์ยังไงเนี่ย โพหัก ลานตลาดนัดเปิดท้ายโพหักนี่ไงตลาดนัด อ๋อตลาดนัดโพหักนะครับตลาดนัดโพหักนะครับ ลานตลาดนัดงั้นก็แสดงว่า ถ้าเกิดว่าเล่นที่ลานตลาดนัดเนี่ยมันก็ต้องมีจุดนะเนาะ จุดตรงเวทีที่ตั้งใช่ไหมครับ โอเค ที่ผมดูเนี่ยมันก็มีทั้งแบบเดี๋ยวนะ ตลาดที่มันตั้งอยู่อ่ะมันยังไม่ใช่คอนกรีตนะครับเป็น ลานดินบ้างอ่ะคอนกรีตก็มีนะ ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมเองก็ ยังไม่ได้ไป อยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ผม ทำงานที่บ้านอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ผมก็เดินทางแล้ว นะครับวันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วทุกคนนะตอนนี้คือผมทำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับช่วงบ่ายนี้ทำอีกครึ่งหนึ่งก็เสร็จแล้ว นะครับทุกท่าน หวังว่านะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีโดมหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองไปดู หน้างานนะครับ ว่าช่องไหนไลฟ์บ้างนะครับ เห็นมีพี่มานาไลฟ์อยู่ตลอดนะ ไม่รู้ว่าเขาเดินทางไปหรือยังนะครับ ขอเช็คหน่อย น่าจะมี YouTube ไปทุกช่องนะครับ เดี๋ยวดูพี่มานาสินะครับ ไลฟ์อยู่หรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ว่าพี่มานาไปถึงหน้างานหรือยังนะครับ โอ้ฝนตก โอ้โหตายห่าแล้ว ฝนตกทุกคน นะครับ ฝนตกเยอะเลยที่ วัดสารแดงใช่ไหม นะครับ ผมอ่านเข้าไปในแชทคือฝนตกแรงมากระวังน้ำท่วมใช่ไหม FC ก็บอกว่าให้พี่มานาน่ะกลับไป ที่บ้านแล้วค่อยไปที่สุพรรณนะครับ เพราะว่า โอ้ วัดสารแดงมันก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมล่ะ ถ้าพี่มานาไปจังหวัดราชบุรีมันก็ไกลอยู่นะครับ จริงๆมันต้องออกเดินทางแล้ว แต่ว่ามันติดฝนนะครับ นี่แหละครับรถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเกิดมันมี2งานก็ลำบากนะ อีกงานหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไกลมากหรือเราเผื่อเวลาไปไม่ได้ก็ ต้องหยุดนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแมงกะบี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ ดูน้องร้องเพลงนั่นแหละ ช่วงเที่ยงนะครับ ก็ดูช่อง ทุกช่อง นะฮะ ผมดูทุกช่องเลยนะครับที่ไปไลฟ์นะครับ แต่ว่าก็จะมีช่องพี่หมูไม่ได้มา แล้วก็มีช่องแมงกะบี้ที่ไม่ได้ไป นะครับ คืนนี้พี่หมูไปอยู่แล้วแหละเขาอยู่ลาดลีเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะ แมงกะบี้เองก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับคือผมกลับมาดูแลแม่แล้วก็กลับมาเคลียร์ของที่บ้านมาทำความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพี่ชัยมารับ นะครับ ก็จะเดินทาง ไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็นะครับยังไง FC นะครับ ก็ รอรับชมไลฟ์สดของแมงกะบี้นะครับ ในวันที่ 16 นะครับ ที่ศาลหลักเมืองสุพรรณนะ แต่พรุ่งนี้ผมก็ไลฟ์สดแล้ว นะครับ ช่วงระหว่างเดินทางก็ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC นะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ นะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะ ไปในอำเภอเมืองนะ เพราะว่าไปซื้อ กล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรนะครับ ไปฝากน้องต้นข้าวนะครับ ซื้อกล้วยไข่ที่มันสุกแล้วนะ ก็คือพร้อมกินได้เลยนะครับ ไปให้น้องต้นข้าวแล้วก็ทีมงานนะครับ แล้วก็มีหน่อกล้วยด้วยนะครับ ซื้อหน่อกล้วยไปฝากด้วยนะครับ ผมอะซื้อไอ้นี้ไว้แล้วขยาศาสตร์กะยาศาสตร์อ่ะเขาเรียกกะยาศาสตร์นะครับ กะยาศาสตร์ของดีเมืองกำแพงต้องกินคู่กับกล้วยไข่ จริงนะครับ กินขยาศาสตร์แล้วก็กินกล้วยไข่ตามมันจะไม่ติดฟันนะครับแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็กระยาศาสตร์เจ้านี้นะครับเป็นญาติของทางแม่ผมนี่แหละ นะครับ ผมลองกินแล้ว กระยาศาสตร์ ไม่แข็งไม่เหนียว กำลังดี นะครับเคี้ยวเพลินนะครับไม่ถึงกับเหนียวมากไม่ถึงกับแข็งมากนะครับ คือนุ่มอ่ะ นะครับนุ่มเลย ก็ถือว่าดีนะ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าน้องต้นข้าวเคยกินหรือเปล่านะครับ น้องน่าจะยังไม่เคยหรอกมั้งเพราะว่าที่นี่มันกำแพงเพชรนะเนาะที่น้องอยู่มันกาญจนบุรี ซึ่งมันอยู่กันห่างไกลกันหลายจังหวัดนะครับ ก็นะครับอย่าเพิ่งหักคะแนนนะครับใจเย็นๆนะครับแมงกะบี้กลับมาดูแลแม่นะครับแล้วก็ กำลัง จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ นะครับแมงกะบี้ขาดเรียนแค่วันนี้แค่วันเดียวอีกแค่วันเดียวเองนะครับจริงๆก็ขาด3วันนั่นแหละ นะครับจริงๆขาด3วันแต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้แมงกะบี้ก็เดินทางแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ ก็ <laughs> เพื่อไม่ให้น้องต้นข้าวหักคะแนนนะครับก็จะมีของติดไม้ติดมือไปฝากด้วยทั้งน้องต้นข้าวแล้วก็ทีมงาน ทั้งคุณย่าทั้งครูนิวทั้งอะไรก็แบ่งๆกันกินนะเนาะกล้วยไข่ทั้งเครือนะครับ พรุ่งนี้ FC รอดูไลฟ์สดได้เลยนะครับจะไปซื้อกล้วยไข่นะครับผมเดี๋ยวเราดูซิว่าเครือใหญ่ไหมแต่กล้วยไข่ของกำแพงเพชรลูกมันหน่อยเดียว ลูกประมาณเท่าไม่ประมาณนิ้วโป้ได้มั้ง ลูกของแท้มันลูกมันเล็กครับลูกเล็กมาก ลูกเล็กแล้วก็สั้นนะครับนี่คือของแท้นะถ้าเป็นไอ้ กล้วยไข่ทั่วๆไปที่เขาขายกันตามตลาดนะไม่ใช่ของแท้นะ มันน่าจะเป็นพันธุ์ผสมแล้วลูกมันใหญ่ นะครับลูกมันใหญ่ ลองกินเข้าไปเนี่ยความสัมผัสแล้วมันไม่มีความมันๆเหมือนกล้วยไข่ของแท้ นะครับก็อย่างว่าแหละ กล้วยไข่เมืองกำแพงเนี่ย original อ่ะมันต้องมันแล้วก็ลูกเล็ก นะครับ คือมันอร่อยตรงที่มันมีความมันนั่นแหละไอ้ความมันเนี่ยเราเคี้ยวเข้าไปมันเหมือนคล้ายๆมันเหมือนกัน แต่มันออกรสกล้วยนะครับซึ่ง มันต่างจากกล้วยหอม นะครับ กลิ่นไม่เหมือนกันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของกล้วยไข่ นะครับ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับก็พรุ่งนี้แมงกะบี้ก็ได้เดินทางไปหาแล้ว นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอทำงานที่บ้านให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ มีภารกิจหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบเนาะเรา ก็อย่างที่ว่าเนาะเรามีบ้านเรามี แม่อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าผมทำงานที่การซึ่งมันไกล นานๆได้กลับมาครั้งหนึ่งอยู่แค่ 2-3 วัน มันอาจจะเร็วเกินไป ทำอะไรไม่เสร็จนะครับ ก็มันต้องใช้เวลานะครับทุกท่าน ก็โอเคเนาะนะครับ ที่บ้านผมตอนนี้ครึ้มๆนะ อาจจะมีตกนะครับ แต่เมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนมีฝนตกนะครับ วันนี้ก็จะมุงหญ้าคาให้แล้วเสร็จนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ เจอกันทุกคนนะ แมงกะบี้ก็ไลฟ์สดพรุ่งนี้ในการเดินทางนะครับ ก็คือเดินทางไปที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรก่อน จากนั้นก็เข้าทางนครสวรรค์ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับชัยนาทไปเรื่อยๆสิงห์บุรีจนไปสุพรรณนะเส้นชัยนาทสุพรรณน่าจะเป็นเส้นนั้นนะครับ ใครอยากเจอแมงกะบี้นะครับพรุ่งนี้ไปที่หน้างานศาลหลักเมืองได้เจอแน่นอนนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันมากโอเค ถ้าเกิดว่าน้องมีงานเนี่ยก็คือ3วัน3วันที่ไม่ได้เจอกันคิดถึงกันบ้างไหมนะครับ ส่วนแมงกะบี้คิดถึง FC ทุกๆท่าน แล้วก็คิดถึงน้องต้นข้าวเป็นพิเศษ <laughs> ก็ดีใจนะครับก็น้องพูดถึงนะครับว่าพี่แมงกะบี้หายไปไหนนะครับ ก็โอเคเขาพูดถึงเรานะเขาคิดถึงเราเราก็คิดถึงเขานะครับ เอานะคือผมเองก็ไม่ได้หยุดงานบ่อยๆหรอกก็เรารู้แหละว่าตั้งแต่เดือนกันยานี้เนี่ยช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไปผมยาวเลยนะ เดือนตุลาก็ยาว เพราะว่าน้องออกต่างจังหวัดนะครับกลับบ้านนั้นค่อยพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ขอบอกว่ายาวเดี๋ยวคะแนนโดนหักหมดนะครับนะครับ เดี๋ยวมันไม่ถึง10คะแนนนะครับธรรมดาเนาะช่องอื่นเขาไปไลฟ์กันก็คะแนนเขาเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็แบ่งช่องอื่นเกิดบ้างใช่ไหมนะครับ อย่าลืมนะว่าช่องแมงกะบี้เองเนี่ยก็เป็นช่องแรกๆนะครับ ที่ไปไลฟ์สดน้องต้นข้าวตั้งแต่วัดทับกระดานนะครับ จนกระแสโด่งดังจนแบบมี YouTube ช่องอื่นมาไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็ถือว่าผมก็เป็นตำนานเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นตำนานในการไลฟ์ช่องแรกๆนะครับ ให้ FC ได้รู้จักน้องต้นข้าวนะครับ กันมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆตำนานคนแรกเลยอ่ะลุงสมพรนะครับ ลุงสมพรเป็นตำนานนะ ถ้าไม่มีช่องเขาเนี่ยก็คงไม่มีช่องอื่นเหมือนกันหรอกมั้งนะครับ แล้วก็พี่ป๊อกนะสองช่องนี้เป็นช่องในตำนานนะครับ ที่ได้ไปไลฟ์สดก่อนเพื่อน แต่อาจจะยังไม่ค่อยดังมาก คือผมเนี่ยมีคนรู้จักเยอะนะครับ ก็เลยไปเสริมทัพก็คราวนี้ก็ดังเลยนะครับ แล้วก็พี่หมูก็ตามมา แล้วก็ช่องอื่นนะครับ ก็ตามมาสมทบด้วยเช่นเดียวกันอ่ะโอเค เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว YouTube สายน้องต้นข้าวสุปยานะครับพรุ่งนี้เจอกันเนาะทุกคนเนาะไลฟ์สดเดินทางนะครับ ไปซื้อกล้วยไข่ แล้วก็หน่อกล้วย แล้วก็กระยาศาสตร์ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ